ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ กับคุณครูจักรพงศ์นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะครับนะในหน่วยการเรียนรู้ที่7นะครับในเรื่องของตัวกลางของแสงนะครับ หรือว่าตัวกลางแสงนะครับนะก่อนพูดถึงเรื่องของตัวกลางแสงเนี่ยนะครับ คุณครูก็จะขออธิบายก่อนว่าแสงคืออะไรนะครับ แสงนะครับก็คือเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้นะครับนะถ้านักเรียนไม่มีแสงนะครับ นักเรียนก็จะมองไม่เห็นวัตถุใดๆเลยก็ตาม เหมือนนักเรียนอยู่ในห้องมืดอ่ะไม่มี
โมเดลโซโลชัด
นะครับนะเวลาเรียนในห้องมืดเนี่ยไม่มีแสงสว่างเนี่ยนักเรียนก็จะไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยเห็นแต่ความมืดถูกไหมครับนะ แต่เมื่อนักเรียนมีแสงนะครับนักเรียนก็จะเห็นวัตถุต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้านะครับ รถยนต์บ้านเรือนอาคารตึกรามบ้านช่องพวกนี้เป็นต้นนะครับ และเมื่อแสงเนี่ยนะครับ มันตกกระทบกับวัตถุบางชนิดเนี่ยนะครับ นะมันก็จะมีเงาเกิดขึ้นนะครับ ด้านหลังวัตถุนั้น อย่างเช่นในรูปนี้นะครับแหล่งกำเนิดแสงก็คือเป็นไฟฉายฉายไปที่นะครับตุ๊กตาเห็นไหมครับ ก็จะมีอะไรครับ มีเงาเกิดขึ้นนะครับ เงาที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะครับ เกิดจากอะไร เกิดจากแสงเนี่ยมันไม่สามารถผ่านวัตถุนี้ไปได้ นะครับ จึงเกิดเงาเกิดขึ้น ฉะนั้นตัวกลางแสงความหมายคืออะไรล่ะ ตัวกลางแสงก็หมายถึงเป็นวัตถุนะครับที่สามารถกั้นการเดินทางของแสงได้นะครับ แสงมีทิศทางการเคลื่อนที่ยังไงนะครับ แสงจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็สามารถนะออกจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยในทุกทิศทุกทางได้นั่นเองนะ ซึ่งวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ มันยอมให้แสงผ่านได้ไม่เท่ากันนะครับ บางชนิดก็ยอมให้แสงผ่านได้หมด บางชนิดก็ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน บางชนิดก็ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถแบ่งตัวกลางของแสงเนี่ยนะครับ โดยใช้เกณฑ์การผ่านของแสงเนี่ยได้ออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ก็คือ 1 คือกลุ่มตัวกลางโปร่งใส นะประเภทที่1นะตัวกลางโปร่งใสนะครับนี่เห็นไหมตัวกลางโปร่งใส 2 คือตัวกลาง โปร่งแสง และ 3 คือตัวกลางทึบแสงนะครับ มาดูแต่ละประเภทเป็นยังไงนะครับ ประเภทที่1นะครับ เราเรียกว่าเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสมีลักษณะยังไงนะครับ ตัวกลางโปร่งใสจะเป็นตัวกลางที่ยอมให้วัตถุเนี่ยนะครับ สามารถนะครับ แสงเนี่ยสามารถผ่านวัตถุตัวกลางโปร่งใสเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับเราจึงสามารถมองเห็นวัตถุเนี่ยชัดเจนเมื่อแสงผ่านตัวกลางโปร่งใสนะครับเราจึงนิยมนำวัตถุพวกนี้นะครับมาทำพวกเป็นหน้าต่างเป็นแว่นตาพวกนี้เป็นต้นนะครับได้แก่อะไรบ้างล่ะกระจกใสแก้วใสถุงพลาสติกใสแก้วน้ำใสๆนะครับพวกนี้เป็นตัวกลางโปร่งใสนะอีกทีนะตัวกลางโปร่งใสนะครับเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดเรามองเห็นนะครับวัตถุได้ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวกลางประเภทต่อมา ตัวกลางประเภทที่2คือจะเป็นตัวกลางโปร่งแสง นะครับตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยนะครับจะเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้เพียงบางส่วน นะเราจะมองเห็นวัตถุ ไม่ค่อยชัดนะครับแต่ยังเห็นวัตถุอยู่นะมองเห็นไม่ค่อยชัดเพราะแสงผ่านได้ไม่หมดนะครับนะตัวกลางโปร่งแสงได้แก่อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นกระจกฝ้า ขวดพลาสติกขุ่นหรือกระดาษแก้วสีผ้าขาวบางผ้าเช็ดหน้าพวกนี้กระดาษลอกลายนะครับนะ ควันนะพวกนี้เป็นตัวกลางโปร่งแสงทั้งนั้นนะอีกทีนะตัวกลางโปร่งแสงเป็นตัวกลางที่ ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเห็นภาพไม่ชัดเจนนะ ต่อมาตัวกลางประเภทสุดท้ายนะครับตัวกลางประเภทที่3เราเรียกว่าตัวกลางทึบแสงหรือวัตถุทึบแสงนะครับตัวกลางทึบแสงเนี่ยจะไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะครับเราจึงไม่สามารถมองเห็นวัตถุ หลัง ตัวกลางทึบแสงได้นะครับซึ่งตัวกลางทึบแสงเนี่ยมันสามารถสะท้อนแสงหรือว่าดูดกลืนแสงไว้นะครับก็อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นแผ่นไม้ก้อนอิฐแผ่นเหล็กสังกะสีปลอดกระจกเงาก้อนหินก้อนอิฐพวกนี้เป็นต้นนะครับ นะอีกทีนะวัตถุทึบแสงหรือว่าตัวกลางทึบแสงเนี่ยไม่ยอมให้แสงผ่านตัวมันได้เลยเราจึงไม่สามารถมองเห็นวัตถุ หลังตัวกลางทึบแสงได้นะครับ อ่ะมาดูรูปสรุปนะสรุปนะครับ ตัวกลาง3ประเภทนะครับนะ อ่ะลูกศรเนี่ยนะครับ แสดงแทนการเคลื่อนที่ของแสงนะครับถ้าเป็นตัวกลางโปร่งใสเนี่ยนักเรียนสังเกตสิครับแสงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใสได้หมดเลยเห็นไหมมี3เส้นผ่านได้หมดเลยเราจึงมองเห็นภาพนะครับได้ชัดเจนหลังตัวกลางโปร่งใส แต่ถ้าเป็นตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยเห็นไหมครับมา3ผ่านได้1เห็นไหมแสงผ่านได้เพียงแค่บางส่วนนะครับเราจึงมองเห็นภาพเนี่ยไม่ชัดเจนแต่ยังเห็นภาพอยู่นะ สุดท้ายนะครับคือตัวกลางทึบแสงเนี่ยแสงผ่านไม่ได้เลยนะครับนะผ่านไม่ได้เลยเราจึงไม่สามารถมองเห็นวัตถุหลังตัวกลางทึบแสงได้นั่นเองนะครับสรุปนะครับตัวกลางของแสงมี3กลุ่มด้วยกัน1คือตัวกลางโปร่งใสแสงผ่านได้หมดมองเห็นภาพชัดเจน 2ตัวกลางโปร่งแสงแสงผ่านได้บางส่วนมองเห็นภาพไม่ชัด สุดท้ายตัวกลางทึบแสงแสงผ่านไม่ได้เลยมองไม่เห็นวัตถุเลยนะครับ โอเคอ่ะ ต่อไปนะครับคุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับนะครับ การทดลองนะ ตัวกลางของแสงนะครับให้นักเรียนดูนะครับ เริ่มดูเลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่บูมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่นิทรรศการแสงสีเสียงลับลวงพรางนะครับ ซึ่งนิทรรศการนี้ตั้งอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตบริเวณชั้น 3และในวันนี้พี่บูมจะมาให้ความรู้น้องๆ ซึ่งในความรู้นี้เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการนั่นก็คือเรื่องของตัวกลางของแสงนั่นเองครับ น้องๆครับน้องๆทราบหรือเปล่าครับว่าตัวกลางของแสงคืออะไร เดี๋ยวนี้เราไปหาคำตอบกันเลยครับ น้องๆรู้จักแสงกันใช่ไหมครับ แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสง ผ่านสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าตัวกลางของแสง ซึ่งตัวกลางของแสงหมายถึงวัตถุที่ขวางทางเดินของแสง โดยแบ่งเป็น3ประเภทดังนี้ 1. ตัวกลางโปร่งใสหมายถึง ตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้หมดเช่น น้ำใสพลาสติกใสกระจกใส อากาศ และแก้วใสครับ 2. ตัวกลางโปร่งแสงหมายถึงตัวกลางที่แสงผ่านไปได้ดีแต่ผลักได้ไม่หมดเช่น น้ำขุ่นกระจกฝ้าหรือหมอกควันเป็นต้นครับ แล้วก็ตัวกลางที่3นะครับ ตัวกลางทึบแสงหมายถึงตัวกลางที่แสงผ่านไม่ได้เลยเช่น สังกะสีกระเบื้องกระจกเงาเป็นต้นครับ ต่อมาเราจะมาทำการทดลองกันนะครับว่าตัวกลางทั้ง3ประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ครับ 1. แก้วพลาสติกใส 2. แก้วพลาสติกขุ่น 3. ขวดเหล้า 4. กระป๋องน้ำอัดลม 5. เทียนไข ขั้นตอนแรกเราจะจุดไฟนะครับ และจากนั้นนำวัตถุมากั้นแสง ชนิดแรกก็คือแก้วพลาสติกใส เราจะสังเกตแสงผ่านได้หมดเลยนะครับ และวัสดุชนิดที่สองก็คือแก้วพลาสติกขุ่น สังเกตแสงผ่านได้บางส่วนนะครับ และต่อมาชนิดที่สามขวดเหล้าครับ แสงผ่านได้บางส่วนเช่นกันครับ
นักเรียนดูรูปนะครับเห็นไหมแสงเนี่ยผ่านขวดแก้วขุ่นเนี่ยเป็นยังไงครับเป็นตัวกลางโปร่งแสงเห็นรูปเทียนชัดไหมครับ เห็นรูปเทียนชัดไหม
ไม่ชัดครับ
ชัดเนอะนะครับต่างกับตัวกลางโปร่งใสเมื่อกี้นะแก้วพลาสติกใสนะเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับแสงมันผ่านได้บางส่วนนะเราจึงเห็นภาพเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับตรงนี้เนี่ยนักเรียนสับสนกันเยอะนะครับนะระหว่างตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสงนะครับแต่จากการทดลองนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นได้ว่านะตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนจะเห็นภาพไม่ชัดเจนเท่ากับตัวกลางโปร่งใสนะครับ มาดูตัวกลางทึบแสงสิเป็นยังไง
และชนิดที่สี่กระป๋องน้ำอัดลม สังเกตแสงผ่านไม่ได้เลยนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองก็พบได้ว่ามีตัวกลางอยู่3ประเภท ประเภทที่1คือตัวกลางโปร่งใส คือแสงผ่านได้หมดเลยนะครับ ได้แก่แก้วน้ำพลาสติกใส และตัวกลางประเภทที่2คือตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งแสงในการทดสอบนี้ที่ให้แสงผ่านได้บางส่วน คือแก้วน้ำพลาสติกขุ่นและขวดเหล้านะครับ และตัวกลางประเภทสุดท้ายที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยก็คือตัวกลางทึบแสง ซึ่งได้แก่กระป๋องน้ำอัดลม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดลองในครั้งนี้ หวังว่าน้องๆจะได้รับความรู้จากการทดลองในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่บูมด้วยนะครับ วันนี้พี่บูมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคก็จบแล้วนะครับวิดีโอเกี่ยวกับการทดลองในเรื่องของตัวกลางของแสงนะครับ ต่อไปนะก่อนที่จะมาร่วมตอบคำถามกันนะครับนะคุณครูขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับตัวกลางของแสงนะครับหมายถึงอะไรตัวกลางของแสงก็หมายถึงเป็นวัตถุที่มาขวางกั้นการเดินทางของแสงซึ่งตัวกลางของแสงนั้นนะครับถ้าเราใช้เกณฑ์ในการผ่านของแสงเนี่ยเราจะแบ่งออกได้เป็น3กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่1ก็คือตัวกลางโปร่งใส กลุ่มที่2ตัวกลางโปร่งแสงและกลุ่มที่3ตัวกลางทึบแสงนะตัวกลางโปร่งใสลักษณะเป็นยังไงนะตัวกลางโปร่งใสจะยอมให้แสงผ่านตัวมันเนี่ยได้ทั้งหมดเราจะมองเห็นภาพนะครับได้ชัดเจน ตัวกลางโปร่งแสงนั้น นะครับจะยอมให้แสงผ่านได้เพียงแค่บางส่วนนะครับเราจะมองเห็นภาพไม่ชัดเจนส่วนสุดท้ายครับตัวกลางทึบแสงนะครับเราจะ มองไม่เห็นภาพเลยเพราะว่าตัวกลางทึบแสงนั้นไม่ยอมให้แสงผ่านได้นั่นเองนะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวมาร่วมกันตอบคำถามกันนะครับ10ข้อนะครับเหมือนเดิมนะ อ่ะโอเคข้อที่1นะครับเอาใครอยากตอบแล้วข้อที่1
เลือกเลยครับครู
แล้ว ใคร
เลือกเลยเลือกเลย
ชื่ออะไรลูกบอกชื่อมาลูก เปิดไมค์ลูกเปิดไมค์บอกชื่อเลย อ๋อไม่มีใครตอบเลยเหรอเนี่ยไม่มีใครตอบครูเรียกตอบนะ
เรียกเลยครูเรียกตอบเลยเรียกตอบ
เรียกตอบเลยนะ เอาคนแรกเลยเนี่ยแหละเอาเราเนี่ยแหละศิวกร อ่านโจทย์ข้อที่1เลยลูก ข้อใดกล่าวถูกต้อง
ก็ได้กล่าวถูกต้องเอแสงเคลื่อนที่เป็น
A
แนวตรง
B
B แสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางทุกชนิด C แสงเคลื่อนที่ออกจาก แหล่งกำเนิด ได้ทุกทิศ ทุกทาง
อ่านหนังสือใช้ได้หรืออ่านหนังสือเก่งนะครับอ่านถูกหมดอ้าวแล้วข้อใดกล่าวถูก
เอ
A กับ
เอกับ บี
A กับ B ข้อที่1ถูกไหม ไม่ถูกนะศิวกรนะครับนะ A ใช่แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับแต่ B ไม่ใช่แสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางได้ทุกชนิด ไม่ใช่นะครับแสงเดินทางผ่านตัวกลางทึบแสงไม่ได้ไงศิวกรนะครับส่วน C ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดได้ทุกทิศทุกทางนะครับเก่งมากศิวกรนะตอบถูกครึ่งหนึ่งเยี่ยมมาก ต่อไปข้อที่2ครับ ธนเดช ธนเกียรติ พินโยครับน้องฟลุก อยู่ไหมธนเดชครับ ธนเดชอยู่ไหมครับ เงียบ อ่ะพงศกร มงคลสวัสดิ์อยู่ไหมครับ พงศกรครับ มาตอบคำถามมาแล้ว ไม่อยู่อีก กิติการ นักเรียนไม่ต้องกลัวตอบผิดนะครูไม่ว่าอะไรเลยนะครับนะกิติการอยู่ไหมลูกมาช่วยตอบคำถามหน่อย
ครับ ครับผม
โอเคเอากิติการอ่านโจทย์ข้อ2ครับเกณฑ์ที่ใช้
ที่ใช้ในการแบ่งประเภทของตัวกลางออกเป็น ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และ วัตถุ ทึบแสงคือข้อใด
ใช้เกณฑ์อะไรแบ่ง
ข้อหนึ่ง สีของวัตถุ ข้อสองมวลของวัตถุ ข้อสามสัดส่วนของวัตถุ ข้อสี่การยอมให้แสงผ่านวัตถุ
กิติการเลือกตอบข้อไหนครับ
ข้อสี่ครับ
ข้อ4ยอมการยอมให้แสงผ่านวัตถุเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เก่งมากกิติการเยี่ยมมาก ต่อไปข้อที่3โอ้เดี๋ยวอันนี้บัง ข้อที่3นะครับนะก็จะมีแผนภาพนะครับประเภทของตัวกลางนะครับนะตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งแสงและตัวกลางทึบแสงนะครับนะเขาถามว่าวัตถุที่จัดจำแนกอยู่เนี่ยนะครับนะของประเภทของตัวกลางเนี่ยข้อใดไม่ถูกต้องนะครับอ้าวสงกรานต์ตอบข้อนี้หน่อยแล้วสงกรานต์อยู่ไหม สงกรานต์สุขวัฒนา นักเรียนช่วยตอบคำถามคุณครูหน่อย ตอบผิดตอบถูกไม่เคยว่าครับขอให้ตอบนะ
ผมไหม
เงียบ ภูรินาถ พลสู
วัตถุข้อใด จัดจำแนกประเภทของตัวกลางไม่ถูกต้อง
ธนเดชโอเค ธนเดชอ่านก่อนตัวกลางโปร่งใสมีอะไรบ้างธนเดชครับ
กระดาษไข กระจกใส แก้วใสครับ
อ่านเก่งครับดีมากครับตัวกลางโปร่งแสงมีอะไรบ้างครับ
กระจกฝ้า กระดาษลอกลาย กระดาษแก้วสีครับ
วัตถุทึบแสงล่ะครับ
หนังสือ โต๊ะ แผ่นเหล็กครับ
อันไหนมันจัดอยู่ในกลุ่มไม่ถูกต้องครับ หนังสือกระจกฝ้ากระดาษไขหรือกระดาษลอกลาย อันไหนมันจัดอยู่ในกลุ่มไม่ถูกต้อง ธนเดช <coughs> เลือกตอบมา
กระดาษลอกลาย
กระดาษอะไรนะลูก
กระดาษลอกลาย
กระดาษลอกลายข้อ4เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกนะครับจริงๆแล้วคือกระดาษไขลูกกระดาษไขมันเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะครับมันไม่ใช่ตัวกลางโปร่งใสนะเก่งมากธนเดชนะเยี่ยม ต่อไปข้อที่4ครับ เอาเร็วคนที่ยังไม่ตอบตอบบ้างเหอะ นะ ตอบผิดไม่เป็นไรครูไม่ว่าอะไรนะอยากฟังเสียงนักเรียนบ้างอยากมีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนบ้างนะครับ นะ อันเนี้ย ภูรินัทอยู่ไหมธนกิจ วิสรุต ใครก็ได้เนี่ยมาตอบหน่อยตอนนี้มีตอบมันแค่3คนเองมีศิวกรมีธนเดช แล้วก็มีกิติการแค่นั้นเองสงกรานต์อยู่เปล่า เงียบกริบ อ่ะข้อ4ใครอยากตอบ อ่ะเอาคนที่อยากตอบอ่ะตอบมา อ่านโจทย์เลย
ข้อใดเรียงลำดับตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่าน จากมากไปน้อยได้ถูกต้อง
ดีมากศิวกร <coughs> ข้อไหนดี เรียงลำดับ
ข้อสองครับ
ข้อไหน
ข้อสองครับ
ข้อ2โปร่งแสงทึบแสงและโปร่งใสนะ อ่านโจทย์ดีๆนะ ยอมให้แสงผ่านจากมากไปน้อยนะ
ครับ
ยังยืนยันคำตอบข้อ2ไหมลูก
ครับ ข้อสองครับ
โอเค มาดูเฉลย ยังไม่ถูกนะต้องโปร่งใสดิโปร่งใสแสงผ่านได้มากที่สุดโปร่งแสงแสงผ่านได้บางส่วนไงและทึบแสงแสงผ่านไม่ได้เลยไงครับนะ โอเคเยี่ยมมากนะกล้าคิดกล้าตอบดีมากครับศิวกรครับ ต่อไปข้อที่5อ้าวเร็ว ใครอยากตอบตอบมา ช่วยตอบหน่อย ธนเดชช่วยหน่อยเร็ว ธนเดช น้องฟุกอ่ะ
ข้อใดจัดเป็นตัวกลางโปร่งใสทั้งหมด
เอาศิวกรคนเดียวเลยเว้ยอ่ะศิวกรก็ได้ลูกอ่ะเอาเลย
ข้อสองครับ
ข้อ2อากาศน้ำเปล่ากระดาษแก้วใสข้อนี้จะถูกไหมอ่ะ ถูกต้องเก่งมากนะในที่สุดก็ตอบถูกแล้วเยี่ยมมากนะศิวกรนะ เยี่ยม ต่อไปข้อที่6เอาคนอื่นบ้างธนเดชอยู่ไหม ธนเดชอ่านหนังสือเก่งนะ
อยู่ครับ
ธนเดชมาช่วยตอบหน่อยลูกหนูอ่านหนังสือเก่ง
ข้อใดกล่าวถูกต้อง
ข้อใดกล่าวถูกต้อง
หนึ่งผ้าขาวบางเป็นตัวกลางโปร่งแสง แสงผ่านได้หมด ข้อสอง ขวดพลาสติกขุ่นเป็นวัตถุทึบแสง แสงผ่านไม่ได้เลย สามแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางโปร่งใส แสงผ่านได้หมด ข้อสี่กระจก ส่อง ฟันทันตแพทย์เป็นวัตถุโปร่งแสง แสงผ่านได้บ้าง
ข้อความใดกล่าวถูกต้องครับธนเดชครับ
ข้อ 3ครับ
ข้อ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับธนเดชเยี่ยมมากนะ2คะแนนแล้วเนี่ย2ข้อเนี่ยเยี่ยมมากธนเดชนะถูกต้องนะข้ออื่นผิดยังไงผ้าขาวบางแสงผ่านได้บางส่วนนะครับ ขวดพลาสติกขุ่นเป็นวัตถุโปร่งแสงนะครับส่วนกระจกส่องฟันทันตแพทย์เนี่ยมันเป็นกระจกเงานะครับมันต้องเป็นวัตถุทึบแสงนะแสงผ่านไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาข้อที่7ข้อที่7เนี่ยคนอื่นยังไม่ตอบเนี่ยตอบบ้างเถอะ นะ ช่วยคุณครูตอบหน่อยกิติกา กฤษดา สิทธิมงคล อยู่ไหม เปิดไมค์ตอบหน่อย ธนกิจแสงทอง อยู่ไหมลูก
ถ้าต้องการให้แสงเข้ามาในห้อง นั่งเล่นได้บ้างนักเรียนควรเลือกใช้ วัตถุในข้อใดจึงจะเหมาะสม ที่สุด ข้อ
ให้แสงผ่านมาได้บ้างนะ
กระจกฝ้าครับ
กระจกฝ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับศิวกรเยี่ยมมาก2ข้อแล้วนะตอบถูก2ข้อแล้วเยี่ยมมากครับเก่งมากข้อนี้ เอาต่อไปข้อที่8ครับ เอาคนอื่นบ้างเนี่ย คนที่ยังไม่ตอบมาตอบบ้างลูกไม่เป็นไรตอบผิดตอบถูกคุณครูไม่ว่าอยากฟังเสียงบ้าง นะ ไม่เปิดกล้องก็ขอให้ได้ยินเสียงก็ยังดี ธนกิจอยู่ไหมลูก
อยู่ครับ
โอเคธนกิจช่วยตอบข้อนี้หน่อยได้ไหมครับ
ถ้าใช้เกณฑ์การยอมให้แสงผ่านกระดาษ ไขจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับข้อใด
เราก็อ่านหนังสือเก่งนี่โอ้เยี่ยม กระดาษไข
สาม
อยู่ในกลุ่มเดียวกับข้อใด
ไม้
เลือกตอบข้อไหนดี คุณครูช่วยกระดาษไขเนี่ยแสงมันผ่านได้บางส่วน
ไข
ข้อใดแสงผ่านได้บางส่วน มองเห็นภาพไม่ชัด โอ้นี่ครูช่วยสุดๆแล้ว
ขวด ข้อ 3ครับ
ข้อ3ขวดแก้วใสเป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกนะครับธนกิจไม่เป็นไรนะจริงๆต้องเป็นผ้าเช็ดหน้าลูกนะครับนะมันเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะเก่งมากนะครับช่วยคิดช่วยตอบคุณครู เอาต่อไปข้อที่9ภูรินัทอยู่ไหมลูก
เลนส์แว่นขยาย เลนส์กล้องจุลทรรศน์ทำมาจากตัวกลางชนิดใด
โอเคศิวกรมาศิวกรเหมาเลยเนี่ย ตอบมาแล้ว5ข้อ
ตัวกลางโปร่งแสง
เลนส์แว่นขยายเลนส์กล้องจุลทรรศน์ ทำมาจากตัวกลางชนิดใดลูกศิวกร
ตัวกลางโปร่งใสครับ
ตัวกลางโปร่งใสข้อที่1เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับศิวกร เยี่ยมมาก3ข้อแล้วตอบถูกเนี่ย3จาก5ข้อเก่งมากๆเลย ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่10อ่ะศิวกรไม่ต้องตอบแล้วตอบเยอะแล้วตอบคนเดียวมา5ข้อแล้วเอาคนอื่นบ้าง คนที่ไม่เคยตอบเลยตอบมาลูก สงกรานต์อยู่ไหมกฤษดา พงศกร กิติการ เอาแล้วข้อสุดท้ายแล้วลูก
ครับผม
โอเคกิติการช่วยครูตอบหน่อยแล้วอ้าวอ่านโจทย์ครับวัตถุแซดไม่ยอม
วัตถุแซดไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลย และไม่สามารถมองเห็นแหล่งกำเนิดแสงผ่านวัตถุได้ วัตถุแซดคือวัตถุในข้อใด แก้วพลาสติกขุ่น ขวดโหล ใส กระจกเงา เลนส์แว่นตากันแดด
แสงผ่านไม่ได้เลย คุณครูช่วยกิติการนะมันคือวัตถุทึบแสงลูก มองไม่เห็นวัตถุ
ข้อสี่ครับ
ข้อไหนลูก
ข้อสี่ครับ
เลนส์แว่นตากันแดดเป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกนะครับกิติการเลนส์แว่นตากันแดดนะครับถึงมันจะดำนะแต่ว่าเราใส่แล้วเราก็มองเห็นวัตถุนี่ถูกไหมครับต้องเป็นกระจกเงานะครับ กระจกเงาเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเอากระจกเงามากั้นเนี่ย <coughs> เราไม่เห็นวัตถุหลังกระจกนะเราเห็นแต่เงาตัวเองนะเห็นแต่หน้าตัวเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับนะร่วมมือร่วมใจกันตอบคำถามได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้คุณครูก็จบแล้วครับนะในเรื่องของตัวกลางของแสงนะครับเรียบร้อยนะครับในวันนี้นะครับคุณครูไม่ได้ให้งานใหม่นะครับเดี๋ยวคุณครูส่งให้ ใบเช็คงานนะครับให้นักเรียนเช็คงานย้อนหลังนะครับว่าดูว่าเอ๊ะตัวเองยังขาดงานใดอยู่นะครับแล้วก็ทำส่งคุณครูนะครับนะโอเคไหมนักเรียนนะครับ
ครับผม
นะ
โอเคครับ
โอเคนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูจักรพงศ์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ
เจอจริงไง
สวัสดีครับ